ตอนที่ 18 อย่างไรก็ตามว่ากันว่าจักรพรรดิหญิงโมนิเซียนนั้นมีความสง่างามเป็นอย่างยิ่ง เขาจะเป็นท่านย่าได้อย่างไร ศิษย์พี่ช่างมีความรู้กว้างขวางยิ่งนัก กระบวนท่าที่ข้าเพิ่งใช้ไปมันคือมีดฝนเปื้อนเลือด มันเป็นท่าของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดใน10อันดับแรกของผู้ใช้ดาบ ดาวกวางเป็นพ่อบุญธรรมของข้าแต่เขากลับหายตัวไป ฮ่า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 ช่างโชคดีจริงๆที่สำนักมีลูกศิษย์อย่างพวกเจ้าอยู่ คารวะท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ หลี่ชิงนิวในวันนี้ข้าได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้าในลานฝึกแล้ว มันเป็นพรสวรรค์ที่วิเศษมาก เจ้ามีจิตวิญญาณการต่อสู้ถึง2ดวง แต่ในฐานะที่เป็นอาจารย์ข้าขอแนะนำเจ้า อย่าแสดงจิตวิญญาณการต่อสู้ให้ใครเห็นง่ายๆแบบนี้อีก มิฉะนั้นเจ้าอาจจะตกอยู่ในอันตรายก็เป็นได้ ท่านอาจารย์ศิษย์เข้าใจแล้วขอรับ เอาละพวกเจ้าไปพักผ่อนกันได้แล้วข้ามีธุระต้องไปทำต่อ ขอแสดงความยินดีกับพวกท่านที่ได้รับสิทธิ์ใหม่เข้าสำนักในวันนี้ การประชุมในวันนี้มีขึ้นเพื่อแจ้งการทดสอบของเหล่าศิษย์ใหม่ ที่ป่าแห่งความโหดร้าย ท่านเจ้านิกาย มันจะเร็วเกินไปไหม ข้าเกรงว่ามันจะเกิดเรื่องซ้ำรอยเหมือนเมื่อ6 ปีก่อน ผู้อาวุโสหลิงหยุน เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว จีเฟิง และเด็กๆที่ผ่านการทดสอบในครั้งนั้น ต่างก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับสำนักและนิกายของเราเป็นอย่างมาก แต่ว่าข้าเห็นด้วยกับจีเฟิง พวกเราควรเริ่มการทดสอบได้แล้ว มิฉะนั้นคนภายนอกจะมองว่าพวกเรายังคงหวาดกลัวกับเรื่องราวในอดีต ชีลี่ เอาละเอาละ เป็นอันว่าเสียงส่วนใหญ่เห็นด้วย ขอรับบลูสโตน หลานวูภูเขาลอยฟ้าโบราณ อะไรกัน ทำไมพวกเราต้องมาทดสอบอีก ทั้งที่พวกเราก็ผ่านแล้วไม่ใช่หรอ ป่าแห่งนี้มีตำนานอยู่ว่ามีสัตว์อสูรที่โหดร้ายอยู่เป็นจำนวนมาก เอาน่าแม่นางมู่หลง ข้าโตมากับป่าที่มีสัตว์อสูรตั้งแต่เด็ก ข้าจะดูแลเจ้าเอง พี่ชิงนิวท่านต้องปกป้องข้าด้วยเซ พวกเจ้าอาจจะยังไม่รู้สาเหตุที่การทดสอบในป่าแห่งนี้ได้หยุดไปเมื่อ6 ปีก่อน นั่นก็เพราะในนิกายเทียนชิงเกิดเหตุทรยศกันขึ้น ใครให้เจ้าพูดข่าวลือพวกนี้ หากมีอีกข้าจะลงโทษเจ้าอย่างรุนแรง ข้าขอโทษพี่เฟงกู เอาละทุกคนระวังตัวด้วยล่ะ สังเกตการเคลื่อนไหวรอบข้างให้ดีๆ การทดสอบจะมีทั้งหมด7 วัน ตั้งใจกันด้วย รับทราบ เฟงกู เจ้าจะเป็นผู้นำในการทดสอบครั้งนี้ แม้ว่าเหตุการณ์มันจะผ่านมาถึง6 ปีแล้วก็ตาม แต่จงดูแลเหล่าศิษย์ใหม่ให้ดีล่ะ อย่าผิดพลาดเป็นอันขาด นี่ข้าคงกังวลมากเกินไป เรื่องมันก็ผ่านมาถึง6 ปีแล้ว และเหล่าผู้กระทำผิดก็ได้ถูกจัดการไปหมดแล้ว นายท่านขอรับ ศิษย์ใหม่ของนิกายเทียนชิงเข้ามาในภูเขานี้แล้วขอรับ ลิงหน้าแดง 6 ปีแล้วสินะ จากเหตุการณ์วันนั้น ข้ารอมานานเหลือเกิน ในที่สุดพวกมันก็เข้ามาในป่าแห่งนี้ ได้เวลาแล้ว ข้าจะกำจัดเหล่าศิษย์ของนิกายเทียนชิงให้หมดไป